คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ชอบฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับเมื่อตำรวจหาดใหญ่ออกมาแจ้งว่าตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปก็จะมีการกวดขันวินัยจราจรและก็เริ่มตัดแต้มสำหรับผู้ที่มีใบขับขี่และก็ลงโทษอย่างเด็ดขาดสำหรับผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับ พันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ก็บอกว่าเพื่อสร้างวินัยขับขี่ปลอดภัยให้โอกาสผู้ขับขี่ไม่ทำความผิดซ้ำนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกออกมาตรการด้วยการกำหนดคะแนนตัดคะแนน และการคืนคะแนนผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่แต่ละรายจะมีคะแนนความประพฤติคนละ สิบสอง คะแนนไม่ว่าผู้นั้นจะได้รับใบอนุญาตขับขี่กี่ชนิดก็ตาม หากทำผิดกฎจราจรในข้อหาที่ระบุไว้ก็จะถูกตัดคะแนนตามหลักเกณฑ์ที่และเงื่อนไขที่กำหนด สำหรับหลักเกณฑ์และวิธีการการตัดคะแนนความประพฤติก็ได้แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือประเภทความผิดหลักซึ่งหมายถึงเมื่อผู้ขับขี่กระทำผิดจะถูกตัดคะแนนเสมอไม่ว่าจะชำระค่าปรับหรือไม่ก็ตามและรวมถึงกรณีที่ไม่ได้ออกใบสั่งด้วยโดยแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มความผิดตามลำดับนะครับเช่น ตัดหนึ่งคะแนนสำหรับกรณีขับรถเกินกำหนดไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ ตัดสองคะแนนกรณีฝ่าฝืนไฟจราจรตัดสามคะแนนกรณีขับรถชนแล้วหนีและตัดสี่คะแนนกรณีที่เมาเมาแล้วขับหรือขับรถในขณะเสพยาเสพติดนะครับ ประเภทความผิดรองหมายถึงผู้ขับขี่กระทำผิดจะตัดหนึ่งคะแนนนะครับเมื่อไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่งและเฉพาะข้อหาเกี่ยวกับความปลอดภัยในการจราจรเช่นจอดฝ่าฝืนกฎหมายจราจรนำรถที่เครื่องยนต์ก่อให้เกิดก๊าซฝุ่นควันมาใช้ในการเดินรถส่วนวิธีการตัดคะแนนก็จะดำเนินการตัดคะแนนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยใช้ระบบฐานข้อมูลใบสั่ง พี ที เอ็ม ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการบันทึกการกระทำความผิดจราจรและตัดคะแนนในแต่ละครั้งนั้น ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบคะแนนได้ที่เว็บไซต์ e-ticket พี ที เอ็ม แอปพลิเคชันขับดีนะครับและแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย หากผู้ขับขี่ถูกตัดคะแนนจนเหลือศูนย์คะแนนก็จะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่หรือห้ามขับรถทุกประเภทเป็นเวลา เก้าสิบ วันโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นผู้มีหนังสือแจ้ง คำสั่งดังกล่าว และหากฝ่าฝืนไปขับรถในขณะที่ถูกสั่งบังคับใช้ใบอนุญาตขับขี่ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตราหนึ่งห้าหกหากถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งที่สามอาจจะถูกสั่งพักใช้มากกว่า เก้าสิบ วันและยังถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกเป็นครั้งที่สี่ก็อาจจะถูกเพิกถอน ใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตนะครับ อย่างไรก็ตามการคืนคะแนนอัตโนมัตินั้น คะแนนที่ถูกตัดไปในแต่ละครั้งจะได้รับการคืนคะแนนเมื่อครบกำหนด หนึ่ง ปี นับแต่วันกระทำความผิดนั้นๆ เว้นแต่กรณีที่ถูกตัดเหลือศูนย์คะแนน จะได้รับคืนเมื่อพ้นกำหนดเวลาการสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ โดยได้รับคืนเพียง แปด คะแนน ซึ่งสามารถรับคะแนนคืนโดยการเข้ารับการอบรมกับกรมการขนส่งทางบก เมื่อผ่านการอบรมตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของกรมการขนส่งทางบก ก็จะได้รับคืนคะแนนตามที่กำหนดต่อไปครับ
ระบบนี้นะครับเป็นระบบที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คืออาจจะเพิ่มความเข้มข้นในการกวดขันวินัยจราจรให้มากขึ้นนะครับก็คือ ปกติเนี่ยเราเขียนใบสั่งใช่ไหมครับเราก็จ่ายค่าปรับแต่ระบบนี้เนี่ยก็คือ มันยังไม่จบ หลังจากจ่ายชำระค่าปรับแล้วเนี่ยมันก็จะมีระบบระบบตัดคะแนนขึ้นมาด้วยดังนั้นเนี่ยอัตราที่คนเราเนี่ยจะทำความผิดเนี่ยซ้ำๆหลายๆครั้งเนี่ยก็จะลดลงครับ วันที่เก้าเลยครับก็ระบบต่างๆเนี่ยเริ่มจะเข้าระบบแล้วก็การบันทึก การบันทึกข้อมูลต่างๆเนี่ยเริ่มจะมีมากขึ้นนะครับดังนั้นก็ขอฝากประชาชนนะครับถ้าเราเคารพกฎหมายจราจรนะครับไม่กระทำความผิดเนี่ยไม่ต้องกลัวครับระบบนี้ไม่สามารถทำอะไรกับเราได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรากระทำความผิดซ้ำๆมากขึ้นนะครับก็อาจจะมีผลในการพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของเราได้ครับผมครับ
ครับก็ต้องฝากเตือนไปถึงผู้ที่ขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับถ้าหากว่าท่านมีการกระทำความผิดที่ซึ่งกฎหมายจราจรกำหนดก็จะถูกตัดคะแนนนะครับจนเหลือศูนย์คะแนนและถ้าหากว่ามาขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ก็อาจจะมีโทษจำคุกสามเดือนรวมทั้งมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับก็ต้องระมัดระวังและก็ต้องเคารพกฎจราจรกันครับขอบคุณข้อมูลจากทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลาติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดต่างๆเหล่านี้กับทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ